สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วกดไปที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดู 200 คลิปได้เลยนะครับ ทุกวันจะมีเหรียญมาทั้งหมดนะครับ เป็นวันละ 20 เหรียญนะครับ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ช่องนี้จะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันจากทั่วโลกแบบไม่มีกั๊ก ผมจะให้เวลา 3 วิกดหยุดอ่านเองหรือแคปหน้าจอนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดอ่านแคปหน้าจอเรียบร้อย มาดูทีละภาพครับ มา 1 วิ 2 วิ 3 แคป 1 2 3 แคป 1 2 3 แคป อ่ะ สุดแล้วนะ เอาใจคนที่ติดตาม YouTube ช่องผมครับ คุณต้องได้เห็นอย่างนี้ทุกเหรียญครับ แคปแล้วนะ ไป ปึ๊บ เป็นไงครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูเองนะ YouTube จะไม่ยาวเกิน เดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับ เริ่มนะ ฟืบ ไปเลย หนึ่ง สอง สาม แคป ให้ดูคร่าวๆ เหรียญเป็นกองเลยนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม แคป โอเคครับ ช่องนี้ไม่มีกั๊กนะจ๊ะ ชมเหรียญสวยๆ ทุกวัน วันละ 20 เหรียญนะครับ ขอบคุณครับ กดติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ